อยากอยู่ไหมอำนวยความสะดวกแล้วนะ กูอำนวยความสะดวกแล้วนะ
มันจบไปแล้วโยมนะ
อ้าวถ้าโจ๊กมันทำแบบนี้ไม่ถูกกูบอกว่าอย่าชาวบ้านกูแตกแยก
ทำยังไง
เออ
คืออาตมาแค่มาแจกของก็ควรจะจบแล้ว
มาแจกอยู่แต่ว่ามันพฤติกรรมมันไม่ถูกต้อง
จะให้ทำไง
อ้าว ที่จุดหนึ่งคือต้องแจกจุดที่จุดเดียวคือนัดกับผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมถ้าเราเป็นพระอ่ะมันต้องมีคำพูด
มันแบ่งแล้วอันนี้ของที่คนที่ไม่มา
อ่ะแล้วแบ่งไหมแบ่งไหมเราแบ่งไหม
ของที่คนเขาที่ไม่มา
เออแบ่งแล้วเนี่ยแบ่งทำอะไรเราต้องไปเป็นรวมกลุ่มกัน
เราเป็นผู้ใหญ่นะ
เข้าใจ
เราเป็นผู้ใหญ่ปกครองลูกบ้านต้องให้ความรักสามัคคีในลูกบ้าน
แล้วมึงมาทำอะไรแบบนี้อ่ะ
แล้ว อาตมาตั้งใจแค่มาแจกของ
เออแล้วมึงออกจากบ้านกูไปเลยอย่างนี้กูไม่เอา
โยมอย่ามาขู่คนอย่างอาตมา
กูไม่ได้ขู่
นะ
เออ
อาตมามาทำความดีมาทำให้เด็กๆนะ
ไม่มีหรอก
ถ้าโยมเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อบ้านเป็นผู้นำอย่าทำพฤติกรรมอย่างนี้
ออกจากหมู่บ้านไปไม่ต้องมาอยู่
นะ
ไม่ต้องมาอยู่เลยถ้าจะทำแบบนี้ทำให้ชาวบ้านแตกแยกไม่เอา
อาตมาต้องการทำให้เกิดความรักความสามัคคีกัน
ถ้าอย่างนี้แตกแยกไหมแตกแยกไหมดู
นะ มันไม่ได้แตกแยกมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่ต้องสร้างความเข้าอกเข้าใจทุกคน และโยมเนี่ยโยมกำลังสร้างความแตกแยกเอง
สร้างความแตกแยกใครควรสร้างเมื่อวานนี้บอกยังไงพูดยังไง
นะ
อ่ะ
โยมเข้าใจไหมว่า อาตมาบอกว่า ก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนประทำทุกอย่าง นะ
แล้วเราทำแบบนี้ทำอะไรเพื่ออะไรผมนัดตรงโน้น
คื ออาตมาเนี่ยไม่รู้ว่าโยมจะทะเลาะอะไรกับคนบ้านนี้
ไม่ได้ทะเลาะเนี่ยก็ที่ไม่ได้ทะเลาะเลย
ถ้าไม่ทะเลาะโยมก็อย่ามีปัญหาสิ
เออ ไม่เคยทะเลาะ
คืออย่างนี้โยมฟังนะถ้าโยมมีปัญญาพอนะโยมจะเข้าใจว่า
อย่ามาว่าไม่มีปัญญาด้วย
โยมฟังให้ดีนะอาตมาก็เข้าใจว่าโยมนะเอามาแจกที่นี้นะ
ก็บอกแล้วว่า
ไม่ฟังก่อนดิ
ไม่ฟัง
ถ้าไม่ฟังแล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องเหรอแล้วคุณจะเป็นผู้นำได้ยังไง ถ้าผู้ใหญ่ไม่ฟังผู้ ลูกบ้านแล้วมันจะเป็นผู้นำได้ยังไง
ออกจากบ้านไปไม่ต้องมาอยู่
นะ โยมอย่ามาขู่อาตมากฎหมายบ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปรนะ
ไม่ขู่แล้วแต่ว่าบอกให้ออกจากบ้านกันแล้วกัน
โยมทำได้อย่างเดียวคือฆ่า
อย่ามาทำให้หมู่บ้าน
อาตมาให้ตายถ้าจะมาขู่นะ
ไม่ขู่แต่ว่าอย่ามาทำอย่ามาอยู่ในหมู่บ้านก็พอ
อาตมาประเทศไทยมีกฎหมายมีคือมีแปรอาตมาอยู่ไม่ได้อยู่ในที่ของโยม
ใช่
นะโยมอย่ามาทะเลาะกับอาตมา
ไม่กลัวหรอกไม่กลัว
นะ ไม่มีใครกลัวใครหรอกโยม
แต่จะมาอยู่ในหมู่บ้านพอ
นะ
ออกไปอยู่ที่อื่น
อาตมาจะอยู่จะทำไมโยมจะฆ่าอาตมาไหม
ไม่ฆ่าแต่จะมาอยู่แค่นั้นแหละ
โยมไม่มีทางที่จะมาขู่อาตมากฎหมายมีบ้านมีคือมีแปร
ใช่
นะ
ถูก
โยมรู้จักอาตมาไหมเนี่ย
รู้ทำไมจะไม่รู้เนาะ
นะ ถ้าโยมรู้จักอาตมาโยมก็จะไม่ทำอย่างนี้
ไม่มันรู้แหละแต่มันเป็นอย่างเงี้ยเออ
นะ อาตมาทำยังไงมันเป็นเรื่องของโยมที่ทะเลาะกันเอง
ไม่ได้ทะเลาะถามได้เลยเคยทะเลาะไหม
นะ ถ้าไม่ทะเลาะโยมทำไมไม่สั่งเขาให้เอาของไปแจกที่นู้น นะ
แล้วอย่า
อาตมาก็ทำตามทำผิดตรงไหนก็เอาให้ไปแจกตรงนู้นก็แจกตรงนู้น
ไปทำ อย่าไปฟังความข้างเดียวเราต้องฟังความสองข้าง
อาตมาฟังความฆ่าใคร
อ้าวก็ฟังข้างเดียวไง
ฟังอะไรอาตมาบอกว่าให้โยมจัดการเอง โยมทำไมไม่จัดการน่ะ
ก็จัดการแล้วแต่ว่าทำไมมาทำแบบนี้เอา
อ่ะ ก็ มัน เขาเป็นความต้องการโยมต้องสั่งเขาสั่งลูกบ้านให้ทำตามสิ่งที่โยมต้องการ แล้วโยมบอกว่าเขาไม่ไปลูกมีเด็กไม่ไป ก็แบ่งของไว้ให้ส่วนหนึ่ง นะของนั้นเหลือจะให้ทำยังไง อาตมามาทำความดีมาต้องการให้เกิดความรักความสามัคคี นะ โยมอย่ามาขู่ลูกบ้านอย่างนี้อาตมามาอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นลูกบ้านของโยมคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรพระอย่างนี้ไม่สนใจแล้ว
นะโยมพูดเองนะ
เออ กูเนี่ย
เรื่องนี้จะต้องถึงผู้ใหญ่ผู้นายอำเภอ
ถึงไหนก็ไปถึงนะนายอำเภอไหนก็ไปถึงเลย
นะ
เออ ถ้าจะมาทำแบบนี้ทำให้ชาวบ้านแตกแยกเนี่ย
อาตมาทำอะไรเอาถามนี่ตอนหน้าญาติโยมนี่อาตมาทำอะไรแตกแยกอาตมาทำใจทำตามใจทุกคน
แตกไหมนะถามเลย เออ ตรงนั้นมันเป็นศูนย์อสมเราก็แจกที่ศูนย์กลาง
นะ ก็รู้ไงโยมก็ต้องสั่งไง
เอออ้าว
โยมเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องสั่ง
ก็ท่านถามผมก่อนใช่ไหม
ก็ถูกไงโยมต้องสั่งให้เขาไป
เออ ถามก่อนใช่ไหมถามแล้วใช่ไหมใครจะไปไม่ไปผมไม่ได้ไปสั่งใครได้ผมก็บอก
นะ อ่ะ ก็ถ้าโยมสั่งไม่ได้
เอาไปแจกที่จุดเดียว อ่ะ
โยมเอาของมาเนี่ยของมาเหลือเนี่ย นะอาตมาก็แบ่งเขาขอแบ่งเองจะให้ทำยังไง
ห่วย ไม่ต้องอยู่ เดี๋ยว
อาตมามาทำดีเพื่อประโยชน์แก่ชุมชนโยมจะมาขวางอะไร
ช่วยแล้วทำความแตกแยก
ฮะ